ไปดูปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่ากันบ้างนะครับไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะที่ทำการวนอุทยานห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีพันเอกพิสารนาคผจญผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด พื้นที่จังหวัดอุทัยธานีพันเอกอนุสรณ์ทูปทองรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุทัยธานีนายวิรัตจตุพนาพรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันเปิดยุทธการทวงคืนผืนป่าตามแผนปฏิบัติการปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของคสช.ในพื้นที่วนอุทยานแห่งชาติห้วยคดพื้นที่นี้นั้นมีผู้กระทำผิดกฎหมายด้านป่าไม้นะครับอย่างเช่นการลักลอบบุกรุกพื้นที่เพื่อการเกษตรและลักลอบตัดไม้ทำลายป่าจำนวนมากโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการบุกรุกใหม่หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน เก้าสิบเอ็ด แปลงพื้นที่กว่า สองพันแปดร้อย ไร่ซึ่งตามมติที่ประชุมก็ได้ระบุให้ดำเนินการตรวจยึดจับกุมตามกฎหมายแล้วก็ผลักดันออกจากพื้นที่ทันทีนะครับจึงจำเป็นต้องกำหนดยุทธการทวงคืนผืนป่าตามแผนปฏิบัติการปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ มีการสนธิกำลังแล้วก็แบ่งชุดทวงคืนผืนป่าเป็น สาม ชุดด้วยกันนะครับออกปฏิบัติการลงพื้นที่บุกรุกทั้งหมดเก้าสิบเอ็ด
แต่ดูของจริงก่อน
แปลงจำนวน สองพันแปดร้อยไร่
เนี่ยหาอาทิตย์อย่างนี้นะ
หากชาวบ้านรายใดส่งคืนพื้นที่การบุกรุกก็จะไม่ดำเนินคดีและจะทำบันทึกข้อตกลงระหว่างกันนะครับให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้ก่อน
ที่เห็นถนนนี้เลี้ยวซ้ายไหมนี่ก็คือทางเข้าหมู่บ้าน นี่เส้นนี้นะ ศาลาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมแปลงนี้คือเป็นแปลงที่ลงมาปุ๊บจะถนนนี่ถนนที่เราวิ่งผ่าน
จากนั้นเก็บหมดก็ออกพื้นที่ไป แต่หากว่าชาวบ้านผู้บุกรุกรายใดยังฝ่าฝืนก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เป็นป่า แปดไร่เนี่ยแปลงเนี้ย